โอ้
การก็ไม่ได้ทำเรื่องนี้โอ้ยจอยเดี๋ยวนี้ปาล์มก็ไม่โลกเน็ตดิยงสัญญาข่าวทวนเนี่ย
ไอ้ไอ้ ไอ้จังนักชนกันแน่เลยที่เราชนตายจนแต่เราชนที่ไปทำมึง
ฮะไอ้ได้วะ
รถทิพย์ล้อกันรถทัวร์ชนกัน
รถที่ล้อรถทัวร์ชนกัน
อ๋อชนกันในบนนั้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 น
ชนมันนั่นลูก
พรุ่งนี้อ่าชนกันนักเรียนชนเหรียญแป้งเลยซึ่งไปขวานใช่หรือเก่งพรุ่งนี้ตายตอนนี้แปดชอบแล้ว
แปดรอบแล้ว
แปดชอบแล้วตอนตายซึ่งเสียว่าเด่นออกมาจากรถสามสี่ห้าชอบซึ่งอยู่ในรถกันแล้ว
เอ้า
เออ
ต้องต้องใครมาใครมา
ต่างจังหวัดต่างไปซึ่งซึ่งคนมาแล้วก็มี มีมีไม่ทำมึงกันไม่ทำเออไม่ทำอยู่
มีแม่เท้ากันแล้ว
ขึ้นติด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 เหมือนตอนที่แรกเลยไม่ทำมึง
แม่เท้าอะต้อง
เออเด่น
รถจอดอยู่บนปลายกิเลสดู
ไม่ทำมึงอยู่หลายกี่แรกอยู่หลายกี่แรก
เอ้า
ยิ่งแกบอกให้มึงไปไปแล้วคอยมึงไปแล้วอยู่หลายกี่แรกแล้ว
แม่เท้าอยู่บนปลายกิเลส
เออหลายกี่แรกอยู่เหมือนอยู่
แม่เท้าเหรอ
เอออยู่เหมือนตอนที่แรกเลย
แม่เท้ารอวะ แม่เท้ารถจอดเลย
อยู่เหมือนตอนที่แรกเลยเออ
อยู่บนปลายกิเลสกู
มึงเออมึงไปแล้วจ้ะซึ่งนี่แกแม่ตาไปมึงไปดูเลย
แต่พูดที่ว่าตัวบอกใครก็
เออมึงโทรไปบอกว่าออกไปจ้ะเจอกันอยู่ไปที่แรก
แม่เท้าเลยแม่เท้าจะจุนจริง พาไปที่พาไปเลยแม่เท้าก่อน
ไปไป
แม่เท้า แม่เท้า นายนายนายแม่เท้าแม่เท้าอยู่ไหนอ่ะฮะนายแม่เท้ารถชนตรงไหนแม่เท้าแม่เท้าได้แม่เท้าอยู่ไหน
นู่นู่ไม่ได้นู่นู่ไม่ได้มึงอยู่บนต้นที่แรกโตนั่นแหละบอกแล้วว่าแกขึ้นขึ้นไปบนต้นที่แรก
เอา
รถชนตรงนู้นแต่ว่าแกถ้ามึงอยู่บนต้นที่แรก
แล้วแม่เท้าก็มาจับมือมันตอนที่แรกก็แม่เท้า
แกว่าไอ้มึงมาช่วยเก็บดอกขี้แรกไปแกล้งที่บ้านแกอยากกินขี้แรก
เอาแล้วเป็นบอกว่ารถชนแม่เท้า
รถชนมันดำดำแต่แม่ถ้ามึงแกขึ้นอยู่บนต้นขี้แรกไอ้ไอ้รถแกชนจริงนะแหละแต่มันชนมันนั่นซึ่งไอ้แม่ถ้ามึงก็ขึ้นมาต้นขี้แรกแกจ่ายมึงนั่นแต่ว่าไอ้ให้บอกมึงกันเนี่ยมาช่วยเก็บขี้แรกแกดิเอาขี้แรกไปแกง
ถึง ซึ่งตกลงแกอยู่แกเก็บดอกขี้เล็กหยอดขี้เล็ก
เออนั่นแหละก็แก
เห็นบอกว่ารถชนแม่เท้าอ่า
เขาว่ารถชนมันดำดำนึงแม่เท้ามึงขึ้นต้นขี้แรก แต่มันแรงพร้อมกันเลย
เอา รถชนบนนั้นดำนู่
เออ
ซึ่งแม่เท้าเก็บหยอดขี้เล็กอยู่
เออยายมึงมาช่วยเก็บ
รถชนหมดนั่นดำไปเท้าอยู่บนปลายกิเล็ก
เออ
อ้ายเล่นไม่บอกไอ้ดีอ้ายดีนะไม่โทรบอกแม่ว่าแม่เท้าตายแล้วบี้เนียนแม่ล่าตายลงมาตามแม่เท้าเดี๋ยวขึ้นเองเดี๋ยวตั้งขึ้นไปจับเปลือลูก
แม่เต้าอยากกินกี่แรกแล้วบอกมึงหลายวันเลยไม่ขึ้นได้ล่ะลูก
ลงมาได้
แม่เต้าอยากกินขี้เหล็ก
เดี๋ยวได้บอกกับแม่เท้ารถชนปลิวลงไปอยู่ปลายขี้เล็กว่านี่มาเก็บมาเก็บหยอดขี้เล็ก
แล้ว
แกล้งเบ้อ
ใจรัก
ค่อยๆไปเท้าค่อยๆ
เราคนหมดนั่นซึ่งแม่เต้ามึงมันขึ้นอยู่ตอนนี้
นี่แต่ลมพัดพิพัด ได้ไหมได้ไหมไหวขึ้น
แม่เต้าที่รถเลย
ไปตามมันเก่งแม่ง ลมแรงลมแรงจะได้ไปตามมันเลยก่อน
ลมแรงแม่เต้าอีกหลักนะ
อ่า